สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG-su พร้อมเกม SpeedDriftersVOGsu แล้วนะ ในวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวรถที่เราทำการเหมานะฮะ ที่คลิปที่แล้วที่เราเหมามาวันนี้เราจะมาทำการ test และรีวิวดูว่าน่าใช้ขนาดไหนกันเชียวที่อุตส่าห์เสียเพชรไป นะฮะคลิปที่แล้วฮะนะ10,000 10,000 10,000กว่าๆนะ พาทุกคนมาดู skill กันเลยดีกว่า skill แรกนะครับนี่มันก็มีแค่ skill เดียวนั่นแหละ ดูกันครับบอกว่าการดิสเนาะคล่องตัวขึ้นและระยะเวลาไม่ได้ boost ล่วงหน้าทุกๆการกดในโต4ครั้งหรือใช้ item นะครับความเร็วสูงสุด ไม่ได้ boost บวก 6.3 กิโลเมตรและไม่ได้ boost power บวกเป็น 16% เป็นระยะเวลา 9 วิ ส่วนในการอัพรถนะครับก็ให้เราทำการอัพรถได้เลยนะใส่ในของตัวเชฟเข้าไป การอัพรถมันก็จะมีระบบแนะนำกันอยู่นะฮะเราก็ทำการอัพรถที่เขาได้ทำการแนะนำมาให้เราได้เลยนะก็จะมีในของตัวเครื่องนะครับอัพไปทางด้าน ซ้ายนะครับ ส่วนล้อมีแค่สายเดียวส่วนเชื้อเพลิงนะครับก็มีก็ไปทางด้านขวาสุดเลยนะครับ ส่วนเทเบิลก็ทำด้านซ้ายสุดเลยนะฮะ อะไรก็M Tank นะครับก็ทางด้านซ้ายเลยง่ายๆก็คือซ้าย มีสายเดียวแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายซ้ายแค่นี้เองนะครับในของตัวรถ Spirit Fox งามเข้าตากันเลยทีเดียวก็ได้นะสำหรับใครที่ชอบนะฮะแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปทำการ test กันเลยดีกว่า test ด้วยความเร็วปกติกันก่อนเลย ดูว่าจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะ ความเร็วตามปกติ 202.7 ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้นะครับส่วนของ CW อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 289.1 ครับ WCW นะครับอยู่ที่ 293.6 นะฮะ และ CWW อยู่ที่ 311.7 ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ ก็แรงใช้ได้นะแรงใช้ได้เดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับว่าถ้า skill ติดความแรงมันจะเพิ่มไหมนะเมื่อกี้อยู่ที่ 311.7 นะฮะถ้า skill ติดมันจะเพิ่มไหมนะดูกันเลย CWW นะครับ skill ติดนะครับ 316.7 แสดงว่าความแรงมาเพิ่มเป็น 5 นะมันเพิ่มมาเป็น 5งั้นเราเอาไปลง rank กันเลยดีกว่าดูว่ามันจะน่าใช้ขนาดไหนกันเชียวนะฮะอยู่ rank Nova นะครับไม่ค่อยได้ลง rank เท่าไหร่นะก็ชุดแฟชั่นก็เอาตามที่เราเปิดได้เลยนะครับแล้วก็ นั่นแหละรถก็เอาเป็นรถ Spirit Fox โอ้ Atlantis Reverse ครับ จัดไปนะ XISO 3คันนะฮะ Spirit Fox คันเดียวนะ เป็นรถที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครเอานะ มีแต่เราคนเดียวนั่นแหละหรือเปล่าเอ้ยคนเอาน้อยฮะ คนเติมน้อย โชว์เอฟเฟกต์กราฟิกเท่ๆแฟชั่นไปเลยนับ3 2 1 go สไลด์เข้าไปฮะ Overdit WCW ลองเล่นดูก่อน Overdit นะครับ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นรถที่เบามากนะฮะ ไอ้รถคันนี้เหมือนมันเบาๆอ่ะ คือถ้าเราโดนสะกิดนี่ กระเด็นได้เลยนะเนี่ย แล้วก็การเลี้ยว ที่เมื่อวานที่ผมได้ทำการเล่น ในไลฟ์เนาะ การเลี้ยวนะครับ อาจจะเลี้ยวยากหน่อย แต่ถ้าเป็นการดิสถือว่าดิสใช้ได้เลยทำเทคนิคติดค่อนข้าง ง่ายพอตัวเลยนะ แต่การเลี้ยวอาจจะเลี้ยวยากหน่อยครับ เลี้ยวไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะ ปื๊ด overdrift เข้าไปครับ super overdrift เข้าไปครับ เรามาลง rank Nova นะฮะ เป็นไงล่ะเทคนิคอย่างฟิวอ่ะ W C W W ครับ ดิสเก็บในโต overdrift เข้าไปฮะ โอ้ยลืมใช้ ECU นะ ไอ้เทคนิคก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ การทำเทคนิคเนี่ยไอ้รถคันนี้ทำติดได้ค่อนข้างง่าย และอีกอย่างหนึ่งนะในของรถคันนี้นะฮะ Spirit Fox คันนี้ เก็บในโตอาจจะยากอยู่นะ ยากอยู่นะครับ ใครที่ดูผม stream เนี่ย แล้วผมเล่นให้ดูเนี่ย คือการเก็บในโตมันอาจจะมีความยากอยู่นิดๆนะฮะ เหมือนรถมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะการเก็บในโตก็เลยยากอ่ะ ส่วนค่า speed จาก1ถึง300เนี่ย มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ มันก็ไม่ได้แรงมากนะ ก็เข้าเส้นชัยไปอะครับ แต่เป็นรถที่ ไม่เหมือนใครอะครับ นี่ไง very good number one ส่วนสัตว์เลี้ยงที่เราเปิดมานะครับ ใครหลายๆคนเขาถามว่าดีไหมสำหรับผมก็คืออยู่ในระดับดีใครที่ไม่มีตัวแบบว่าตัวท็อปๆสัตว์เลี้ยงท็อปๆเอาตัวนี้ไปเล่นได้นะสัตว์เลี้ยงที่มากับรถแล้วก็ชุดนะครับจิ้งจอกนะครับ ไปใช้ได้นะ เหมาะกับพวกสนามซิตี้11หรือว่าพวกสนามที่ใช้ในโตเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะหรือว่าดิสเยอะๆนะครับ คือถือว่าใช้ได้เลย คือดีเลยครับ เอาไปใช้ได้ ใครที่ยังไม่มีตัวท็อปๆนะฮะ ก็ไปเล่นได้นะ อ่ะ จัดไปครับสนาม มูนวิว ปื๊ดมีรถ UFO ด้วยนะ มีดิสครับแล้วก็โอเวอร์ดิสนะครับถึงแม้ผมจะ ไม่ได้เล่น แอบไปเล่นเกมอื่นมา <laughs> แต่ผมก็ยังตึงอยู่นะ อุ้ยโอ้โหกระตุกอ่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ กระตุกทีเดียว ในโตไม่เต็มเลยอ่ะ การดิสถือว่า ดิสเก็บในโตยากอยู่นะอุ้ยมีดิบุตยาวใช้ได้ครับ นี่ทำเทคนิคอย่างเฟี้ยวอ่ะ นี่ติดอย่างง่ายอ่ะ แต่รถไม่ค่อยแรง นี่สัตว์เลี้ยงจิ้งจอกครับ นี่ WC WW โอ้ยไม่ติด ซูเปอร์ นี่ มีดิบูทถือว่ามีดิบูทยาวนะไอ้รถคันนี้ เลี้ยงบูทง่ายนะ นี่เป็นไงล่ะโหยสองรอบติดเลย หรือว่าฟลุกวะไม่น่าฟลุกนะ เป็นไง เทพไหมล่ะฮะ ก็ ใช้ได้อ่ะเป็นรถที่ดีอ่ะ ไม่ขอพูดมาละกันขออวยหน่อยครับ แปลว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยซื้อกันไงสมมติเราจะซื้อกันไงเราก็ได้ไงก็แบบว่ารีวิวให้แบบว่าหนำใจหน่อยครับทุกคน พาทุกคนมาดูเรื่องของ skill สัตว์เลี้ยงกันก่อนนะครับตัวจิ้งจอกนะครับที่เราเปิดได้มากับรถแล้วก็ชุดนะฮะคือ skill สาย battle ก็เรียกว่า ดีไหม ก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้ดีนะถือว่าพอใช้ได้ครับสาย battle นะฮะแต่ถ้าเป็นสาย racing ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับใครที่ ไม่มีตัว top อย่างเช่นมันนี่มันกรเนาะหรือว่าตัวสีแดงๆนั่นน่ะคนแดงๆนั่นน่ะ นั่นน่ะแล้วก็ตัวที่ เป็นเสือที่มันกระโดดแล้วก็ได้นั่นน่ะตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็แบบว่าทุกสี่ครั้งที่ใช้ในตัวหรือ item นะครับความเร็วสูงสุดพื้นฐาน mini boost นะครับน่าจะบวกสูงสุดประมาณ4จุดกว่าๆนะหรือไม่ก็5นะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้อัพนะ ก็เป็นระยะเวลาตั้ง9วิเลยนะทุกคนตั้ง9วิเลยนะถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวฮะ ดีเลยนะใครที่มีแล้วก็เอาไปใช้ได้เหมาะกับสนามที่ผมบอกไป ทางยาวๆนะครับ City 11 Reverse นะ แอตแลนติสอะไรประมาณนั้นครับ ถือว่าเหมาะใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปลงแรงกันต่อ ก็ลืมบอกไปนะว่าไอสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย skill ที่3อ่ะสาย battle ก็เอาเล่นได้ คือง่ายๆคือ skill ที่2เป็นสาย battle อยู่แล้ว skill ที่3ก็สามารถเอาไปเล่นโหมด battle ได้ก็คือใช้ item ความแรงก็จะเพิ่มนะฮะใช้ item 4ครั้งนะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ถือว่า ถ้าให้พูดก็ถือว่า ได้นะ เล่นได้ทั้ง battle racing เลยนะครับ battle นี่คือมันรวม2 skill อะส่วน racing มันแค่ skill เดียวไง ดีไหมล่ะลองเอาไปคิดดูนะครับ เอาไปเล่น battle ได้นะครับ ก็ได้อยู่ อ่ะ มา จัดไปฮะ สนาม on the way to เฉียง โอ้โหดินในตัวไม่เต็ม โอ้ย พลาด เอ็ดไอโซอ่ะ มาดิครับ มาดิ มาดิฮะ นี่ บูทเข้าไป เอ็ดไอโซหรอ นี่ โอ้ย กดเบรกเยอะเกิน สะบัดตูดเข้าไป เราต้องแซง เราต้องแซง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรวะเนี่ย รถจะไหลตามมันซะงั้นอ่ะ มาแซงแล้วเว้ย W C W W ครับ อิซูพุ่งเข้าไป นี่แซงแล้ว เป็นไง เอสไอโซก็ยังต้องตบ โหล่อะฮะ W โอ้โห มั่วฮะ ในตัวพิวๆ ไม่เป็นไร เล่นบูทตรงนี้ไป C W W เข้าไปฮะ skill ขึ้นแล้ว ความแรงเพิ่มมาฮะ ความแรงเพิ่มเลย เป็นไง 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 ไหน รู้จัก Spirit Fox เปล่า เล่นสนามใหม่กัน ก็แอบซ้อมในไลฟ์อยู่นะ แต่ในคลิปยังไม่ได้เล่นไง จัดไป ลองดูนะฮะ ถ้าเล่นแบบว่าในคลิปเนี่ย เราจะได้เวลาเท่าไหร่นะ ไม่จำเป็นต้องทักต่อฮะ เท่าไหร่เท่านั้นนะฮะ จัดไปด้วยรถ Spirit Fox W C W W ครับ เดี๋ยวเก็บในโต๊ะให้เต็มก่อนเนี่ย อันนี้ไรมั่วนะทุกคนนะ อุ้ย ไม่ติดอ่ะ เอ้ย ดิดดิดดิด อีซิวพุ่งครับ โอ้โหตายละ ทุกคนเป็นไงล่ะ ไหลมั่วฉัน มั่วได้โลฮะ ดูว่ามั่วได้โลนี่จะได้เวลาเท่าไหร่นะ มันโคตรมั่ว <laughs> ใครรู้อะไรวิ่งก็บอกกันได้นะแชร์กันได้นะครับส่งมาทำเพจได้เลยนะ ใครที่รู้อะไรวิ่งสนามนี้แบบรถธรรมดารถครับตรงครับทีไอโซเอสกายวอล์กเกอร์นะ ก็แชร์มาได้เลยช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่อะไรวิ่งนี่คือแบบโอ้โหมั่วจะจ่าแต่ก็ตามที่เห็นนั่นแหละนะว่าโคตรมั่วฮะ มีซิลพุ่งเข้าไปฮะ วิ่ง400นะ วิ่งอยู่400ฮะ อุ้ย1 นาที 25ฮะเอาเรื่องไม่เวลาอย่างกากอะ เนาะเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับในของตัวรถ ครับเอนะครับ Speirit Fox นั่นเองเป็นรถใหม่เลยนะฮะที่ใครๆหลายคนเราผมรีวิวนะฮะแต่จริงๆก็มีช่องอื่นเขารีวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละวันนี้ผมรีบมารีวิวแล้วผมก็จะบอกว่า รถคันนี้ข้อดีของมันก็คือ มีดีบูทยาวครับทำเทคนิคติดอาจจะค่อนข้างง่ายส่วนข้อเสียนะครับเลี้ยวยากนะฮะแล้วก็ เก็บในโตยากนิดหนึ่งนะจากความรู้สึกนะยากนิดหนึ่งนะฮะ และ อีกอย่างหนึ่ง รู้สึกไม่ชอบเลย เหมือนมันไม่แรงอะ ดูความแรงก็แรงนะ311ก็ถือว่าแรงนะแต่รู้สึกเล่นแล้วเหมือนมันไม่แรงอะนะ แบบ เหมือน speed อะค่า speed มันต่ำคือจากวิ่งจากอย่างเช่นว่า100ไปถึง300เนี่ยมันขึ้นช้าอะไรประมาณนั้นนะจากความรู้สึกนะก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่ได้ดีมาใหม่อยู่ในระดับที่ ดีหรือว่าพอใช้ประมาณนี้นะครับในของตัวรถ Speirit Fox คันนี้ ยังไงวันนี้เราก็มาเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับโอ้โหยอดวิวหายไปไหนหมดเลยครับไม่ได้ไม่ขึ้นเลยนะช่วงนี้ฮะหายไปนานนะโทษทีโทษทีโอเคบ๊ายบายเนาะขอบคุณสำหรับทุกคนที่มารับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย